สวัสดีเพื่อนๆที่เกิดในวันศุกร์ค่ะ สัปดาห์นี้เปิดไพ่ทำนายดวงระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบเก้า มิถุนายนนะคะ เรื่องทั่วๆไปในสัปดาห์นี้เป็นไพ่ The World ค่ะ คุณจะรู้สึกเหมือนได้หลุดพ้นจากอะไรบางอย่าง รู้สึกถึงการมีอิสระ การได้รับชัยชนะหรือว่าความสำเร็จนะคะ อาจจะมีการเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนด้วย ไพ่การเงินเป็นไพ่แปดไม้เท้า การเงินดีเพราะว่างานสำเร็จค่ะ โอกาสหาเงินมีมาเรื่อยๆนะคะ ถือเป็นช่วงเวลาที่โอกาสดีๆได้เปิดทางให้คุณแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าหากมีงานเสนอเข้ามาในช่วงนี้ ให้รับทำได้เลยนะคะ ส่งผลดีต่ออนาคตแน่นอน ส่วนไพ่เรื่องการงานนั้นเป็นไพ่ฤาษีค่ะ การงานยังคงไปได้เรื่อยๆนะคะ ราบรื่น แต่ค่อนข้างที่จะราบเรียบ และก็นิ่งๆ ไม่ค่อยโดดเด่นค่ะ แต่ยังดีที่มีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน คอยให้คำแนะนำปรึกษานะคะ และถือเป็นช่วงที่คุณจะได้ใช้เวลาในการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมด้วย เพื่อทำผลงานให้ดีมากขึ้น สร้างความก้าวหน้าในอนาคตได้ค่ะ ส่วนสุขภาพนั้นเป็นไพ่เจ็ดเหรียญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง แต่ก็ควรหาเวลาพักผ่อนบ้าง ทำงานหนักอย่างเดียวร่างกายก็จะแย่ได้ค่ะ ไพ่เรื่องความรักขึ้นเดวิลค่ะ คนโสดจะมีคนเข้ามาทำให้คุณหวั่นไหว ลุ่มหลงนะคะ ให้ระวังตกหลุมรักคนที่มีเจ้าของแล้ว เป็นความรักที่ต้องหลบๆซ่อนๆค่ะ สำหรับคนที่มีคู่ เป็นช่วงเวลาที่คุณมีความหวาดระแวงหึงหวง และให้ระวังการมีปัญหารักซ้อน คบซ้อน ให้ระวังใจตัวเองให้ดีด้วยค่ะ